สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี Tab ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ยี่สิบสอง ประเทศอาหรับ และประเทศในกลุ่มอิสลาม ได้ออกแถลงการณ์ร่วมประณามการโจมตีทางทหารของอิสราเอล ต่อสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านอย่างรุนแรงและชัดเจน พร้อมเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการปฏิบัติการทางทหารทันที และให้มีการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้ง แถลงการณ์ระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรสหประชาชาติอย่างชัดเจน โดยเรียกร้องให้นานาชาติ เคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐ รวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านและแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ร่วมลงนามในแถลงการณ์ประกอบด้วยอียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ ปากีสถาน ตุรกี ชาด กัมเบีย แอลจีเรีย โคโมรอส จีบูตี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซูดาน โซมาเลีย อิรัก โอมาน คูเวต ลิเบีย และมอริเตเนีย แถลงการณ์เน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างภูมิภาคตะวันออกกลางให้ปลอดจากอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธทำลายล้างสูงอื่นๆ พร้อมเรียกร้องให้ทุกประเทศในภูมิภาคเข้าร่วมสนธิสัญญาว่าด้วยการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ และกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อหาข้อตกลงที่ยั่งยืนเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน นอกจากนี้แถลงการณ์ยังเรียกร้องให้หลีกเลี่ยงการโจมตีเป้าหมายทางนิวเคลียร์ที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองขององค์การพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ เนื่องจากเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายมนุษยธรรม และความสำคัญของการเคารพเสรีภาพในการเดินเรือ ในน่านน้ำสากล และการรักษาความมั่นคงทางทะเลตามกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาในภูมิภาคต้องอาศัยการทูตและการเจรจาเท่านั้น และปฏิเสธการใช้ความรุนแรงหรือทางเลือกทางทหารในความขัดแย้งที่เกิดขึ้น